เอานี่ยายชมพูยังอยู่อีกเหรอ ขอโทษด้วยนะ เธอเนี่ยไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอกนะ เพราะว่าฉันเนี่ยอยู่ในสถานะสีเขียว
That's how you get big box, you get yachts, you swing lots and pop off a big shot. I ain't done.
สวัสดีทุกคนเลยนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ใน map Barb Blox Land นั่นเองนะคะบอกเลยนะว่า map นี้เป็น map ในอนาคตของเกม Roblox เลยก็ว่าได้ เพราะว่าใน map นี้นะคะอวตารของเราที่เคยเป็นแบบเดิม มันจะกลายเป็นอวตารรูปแบบใหม่นะคะเดี๋ยวเราลองเข้าไปดูกันดีกว่าว่าอวตารคืออะไร อวตารคือรูปร่างนะ รูปร่างในเกม Roblox ของเรา มันจะเปลี่ยนไปเมื่อเราเข้าไปเล่นใน map นี้ อยากรู้เหมือนกันว่าจะเปลี่ยนไปยังไงนะ ดูจากภาพหน้าปกแล้วก็น่าจะเป็นแบบนี้ทุกคน เอาแหละเข้าไปเล่นกันเลยค่ะ และตอนนี้เราก็เข้ามาใน map แล้ว มันก็ให้เราเลือกว่าเราเนี่ยจะเป็นเอ่อรูปร่างแบบผู้หญิง หรือว่ารูปร่างแบบผู้ชายนะคะอ่ะพี่นิวก็ขอเลือกเป็นรูปร่างแบบผู้หญิงกันแล้วกัน แล้วก็กดที่ตัวผู้หญิงเลยนะอ่ามาแล้ว <laughs> และนี่ก็คือรูปร่างแบบใหม่แบบสับนะของเรานะ มันดูแบบเออมันก็ดูสวยนะ เหมือนกับว่าเราเนี่ยเป็นนางแบบซูเปอร์โมเดลเลยนะคะเนี่ย และนี่ก็คืออวตารหรือว่ารูปร่างใหม่ในอนาคตในเกม Roblox นะคะมันจะเป็นแบบนี้จริงๆเหรอเนี่ย งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันดีกว่านะคะว่าใน map นี้เออเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีการตีกันด้วยเหรอยายชมพู <laughs> โอ้ยเดี๋ยวตายเลยอะโอ้ยเดี๋ยวมีการ พี วี พี เอ้าต้องมาเกิดใหม่เหรอเนี่ยจะว่าไปนะ map นี้นะไม่เถื่อนจริงอยู่ไม่ได้นะนี่เราก็มีไม้เบสบอลเหมือนกันมาซิมาซิเอาเจ้ามาดิมาตีกันเลย โอ้โหเราก็แพ้นะทุกคนและนี่คือยายชมพูที่ตีเราเมื่อกี้นี้นะอ่าเราก็แก้แค้นสิคะแล้วก็แก้แค้นเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่วิ่งหนีเหรอคิดว่าจะวิ่งหนีรอดเหรอยายชมพู เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งจะเห็นว่าบนหัวของยายชมพูกลายเป็นเอ่อปุ่มสีเขียวนะคะ ถ้าเกิดเป็นสีเขียวก็จะไม่ตายนะทุกคน อ๋อ นี่ไงมันมีแบบว่าให้เราเนี่ย เอ่อกดปุ่มเป็นแบบว่าสีเขียวตรงนี้นะคะ พี่นิวลองกดดูนะ นี่จะเห็นว่าบนหัวพี่นิวเนี่ยกลายเป็นเอ่อปุ่มสีเขียวเห็นปะถ้าเกิดเป็นสีเขียวแสดงว่าจะไม่มีใครสามารถมาฆ่าเราได้นะ อ๋อ อ่ะ แล้วนี่คืออะไรเนี่ย มาเต้นกันเหรอ โอ้โห เดี๋ยวนะ คนนี้ก็แต่งแบบเกาหลีเลยนะเนี่ย โอ้โห ดูท่าเต้น แล้วดูยายชมพูเต้นนะ อ่า เป็นไง โอ้โห ท่าเขาดูท่าเขานะ โอ้โห งั้นเดี๋ยวเรานะคะลองแบบว่าสำรวจแมปดูดีกว่านะ ว่ามันแบบว่ามีอะไรให้เราเล่นบ้าง ประตูสามารถเปิดได้ด้วยเหรอ อ่ะ ลองเปิดเข้าไปดูนะ เป็นยังไง อ้าว เฮ้ย เดี๋ยว ก็มันบอกว่าเปิดได้นี่นาอุ้ย เอาเปิดได้แล้วนะ อุ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง อะไรอ่ะ เอ้า ได้เงินเฉย เอ้า เดี๋ยว เฮ้ย เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ประตูเปิดแล้วมีคนแก่นะอยู่ในนั้น เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนี่คืออะไร นี่นี่นายเป็นอะไรปะเนี่ย เดี๋ยวนะทำไมชุดเขาเป็นแบบนั้น รู้สึกว่าตรงนี้นะมีแบบว่าขายอาวุธด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้ามาดูกัน อ่า มันก็จะมีแบบขายอาวุธขายปืนอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีขวาน มีไม้กอล์ฟอะไรแบบนี้ เอาไว้ป้องกันตัว แล้วก็จะมีธงนี่ด้วยนะ เดี๋ยวขอซื้อก่อนดีกว่า เป็นธงสีรุ้งนะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูซิ อ้าวสวยงามนะคะธงสีรุ้งแบบนี้ แสดงว่าในแมปนี้นะสนับสนุน แอล จี บี ที คิว นะคะ เออจะว่าไปถือธงแบบนี้มันก็สวยดีเหมือนกันนะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวนะแล้วธงมันตีคนได้ปะเนี่ยอุ้ยเดี๋ยวนะธงมันก็เหมือนตีคนได้นะเออ สมมุติเราลองแบบว่าเอาธงไปตีคนดูดีกว่านะ เดี๋ยวลองเอาธงตีเพื่อนดูนะคะ แต่ว่าเพื่อนเราก็วิ่งหนีสะบัดเลยนะคะ เนี่ยเดี๋ยวทำไมเพื่อนเราวิ่งไวจังเลยอ่ะอ่ะตอนนี้พี่นิวก็แบบว่าลองเอาธงตีเพื่อนดูนะคะ เป็นไงเขาก็วิ่งหนีนะอ่ะยังไงเฮ้ยธงสามารถแบบว่าตีเพื่อนเราให้ตายได้ด้วยเออโอ้โหแต่เราโดนยิงตายก่อน อุ้ยโอ้ยใจเย็นเพื่อน โอ้ยโดนเพื่อนตีอีกแล้วนะคะเพื่อนจะมาตีเราแบบนี้ไม่ได้นะแล้วดูแล้วดูเพื่อนเต้นนะโอ้โหดู <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวขอลงท่อไปก่อนนะ ในท่อมีอะไรอ่ะอ่ะตอนนี้เราก็เดินลงมาในท่อนะคะ เดี๋ยวนะ เราต้องไปทางไหนต่อนี่เฮ้ยเดี๋ยวมันดูงงๆนะคะเนี่ยอ่ะตอนนี้เราก็เดินลงมาในท่อนะคะ แล้วเหมือนกับว่าเราก็มาโผล่ตรงนี้นะคะอ่ามาโผล่ตรงไหนก็ไม่รู้เนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ในท่อมีรถยนต์ที่พังยับเยินอยู่ในท่อด้วยนะ แล้วเราก็เดินขึ้นมาจากท่ออ๋อแล้วก็มาโผล่ตรงนี้ที่เดิมอ๋อโอเครู้แล้ว เดี๋ยวเรานะขอซื้ออาวุธสักหน่อยดีกว่านะคะอ่ะก็เอาเป็นปืนแล้วกัน ตอนนี้มีเงินอยู่หกร้อยห้าสิบซื้อเป็นปืนอันนี้ละกันนะอ่าจัดมานะซื้อมาแล้ว ถ้าเกิดเราเนี่ยอยู่ในสถานะสีเขียว เราก็จะไม่สามารถทำร้ายใครได้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองกลับเป็นสีแดงแล้วกันอ่ะพอกลับเป็นสีแดงปุ๊บอ่ะเราก็สามารถเอาปืนออกมาแล้วก็ปึ๊บอ่าเรียบร้อยเนี่ยโอ้โหเป็นปืนที่แรงแล้วก็ทรงพลังมากๆเลยนะคะเนี่ยเป็นการแบบว่าถือปืนที่ดูเท่มากเลยนะคะคืออย่างว้าว โอ้โหเต็มเต็มเลยใครอ่ะก็นั่นแหละค่ะพอเราตายปุ๊บอาวุธของเราก็จะหายไปเลยนะคะเดี๋ยวตอนนี้นะขอทำสถานะเป็นสีเขียวแล้วกันนะเพราะว่าไม่อยากตายแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาแบบว่าขโมยเงินในตู้ เอ ที เอ็ม อีกรอบหนึ่งนะอ่ะมาดูกันนะว่าจะได้ไหมยังไงอ่ะได้อ่ะได้หรือเปล่าได้ทุกคนได้มายี่สิบห้าบาทเมื่อกี้แสดงว่าเราเนี่ยต้องไปทำการขโมยเงินในตู้ เอ ที เอ็ม ที่มีตังค์นะคะอ่ะเดี๋ยวเราลองมาเคาะอีกรอบหนึ่งนะดูซิว่าเอ่อจะมีแบบว่าคุณยายมาให้เงินกับเราอีกหรือเปล่านะอ่ะเรามากดกิ่งนะคะกดกิ่งและดูนะคะอ่ามีนะนี่คุณยายเห็นไหมแล้วเขาก็จะเอาเงินมาให้เรานะคะเอาเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนหยิบไปก่อนเลยเหรอใครดีใครได้เหรอแบบนี้เดี๋ยวนะเรายังไม่ทันหยิบเลยนะคะแล้วเราก็ไม่สามารถเคาะซ้ำได้ด้วยนะคะต้องรอเวลาให้ผ่านไปก่อนถึงจะเคาะได้อีกโอ้โหเดี๋ยวเอานี่ยายชมพูยังอยู่อีกเหรอขอโทษด้วยนะเธอเนี่ยไม่สามารถฆ่าฉันได้หรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยอยู่ในสถานะสีเขียวแต่จะว่าไปเรายังไม่ได้แก้แค้นยายสีชมพูเลยนะเนี่ยอ้าวเดี๋ยวนะตอนนี้เธอเปลี่ยนชุดแล้วก็เปลี่ยนสีผิวเป็นสีแบบว่าสีคนธรรมดาแล้วนะคะแต่ขอโทษด้วยนะเธอไม่สามารถฆ่าเราได้หรอกอ่ะเราลองเปลี่ยนดูนะคะแล้วเราก็เอาปืนออกมารับรองว่าเธอไม่รอดแน่ <laughs> ยูฮูในที่สุดเราก็สามารถแก้แค้นยายตัวสีชมพูได้แล้วนะคะโอ้โหตอนนี้เดี๋ยวขอเปลี่ยนสถานะเป็นสีเขียวก่อนนะอ่า รู้สึกว่าเพื่อนเราคนนี้นะแต่งตัวได้แบบเซ็กซี่มากๆเลยนะคะเนี่ยพอเราเปลี่ยนมาเป็นสถานะสีเขียวนะคะจะเห็นว่าปืนเราเนี่ยก็จะมาอยู่ด้านหลังแบบนี้อย่างแท้เลยทุกคนเราก็จะไม่ถือปืนนะคะแต่ว่าถ้าเกิดเราเปลี่ยนสถานะเป็นสีแดงปืนของเราเนี่ยก็จะมาอยู่ในมือแทนนะแบบนี้อ่าอย่างเท่เลยอะแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยกดตรงแคตตาล็อกนะคะมันก็จะมีให้เราแบบว่าแต่งกายด้วยนะก็จะมีหน้าตาให้เราเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะแล้วก็มีเสื้อผ้ามีอะไรหมดเลยสุดยอดเลยทุกคนเดี๋ยวเราลองเปลี่ยนชุดกันดีไหมทุกคนอ่ะลองเปลี่ยนชุดนี้นะคะอ่าหุ้ยชุดสวยอ่ะแล้วเราก็สามารถลบชุดเก่าออกได้ด้วยนะสมมติพี่นิวลบเหมียวชาร์กออกไปนะฟ้าแบบนี้อ่ะเหมียวชาร์กก็จะออกไปแล้วแล้วต่อมามันก็จะมีรองเท้าด้วยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนรองเท้ากันดีกว่าเอารองเท้าเป็นสีชมพูแล้วกันนะคะอ่าแบบนี้มาในธีมผู้หญิงใส่ชุดสีชมพูนะทุกคนดูแบบว่าอย่างแท้เลยอะแล้วเราก็ลองมาเดินแบบดูนะนี่เป็นไงโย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 โอ้โหสวยเซ็กซี่ไม่ไหวโอ้โหนี่มันแบบว่าเป็นอวตารแบบใหม่ในเกม Roblox ที่ดูแบบว่าสมจริงมากๆเลยนะอ๋อนี่ไงทุกคนกดเต้นตรงนี้นะเห็นไหมเนี่ยมันจะมีแบบว่าเป็นรูปคนเหมือนเต้นๆน่ะแล้วก็กดเข้าไปนะคะแล้วมันก็จะมีให้เราเลือกท่าทางการเต้นเอ้าลองเต้นดูนะโอ้โหดู <laughs> นี่มันอะไรกันเนี่ยอ่าจะบอกว่าพี่นิวนะชอบท่านี้นะคะโอ้โหเป็นท่าที่ดูสมจริงมากๆเลยอุ้ยมีรอยตัวด้วยโอ้โห โอ้ยนี่มันท่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวโอ้โหสุดยอดเป็นไงหมุนตัวด้วยโอ้โอ้โหดูท่าดูท่าเป็นไงอ่ะเดี๋ยวจะดูรอยตัวเดี๋ยวจะลอยตัวให้ดูนะคะอ่ะนี่เป็นไงลอยตัวแบบพลิ้วๆนะคะโอ้โหเอาว่าไงจ๊ะโอ้โหคนนี้ใส่ชุดอะไรเนี่ยใส่ชุดเมดนะใส่ชุดแม่บ้านสีชมพูมาเลยนะคะสวยงามทีเดียวอ่ะเธอมาเต้นด้วยกันเร็วอ๋อโยโยอ่าเป็นไงเธอลองท่าใช่ไหมล่ะนี่ใส่เพลงหมอลำเข้าไปนี่คือเหมาะเลยนะคะเนี่ย <laughs> โอ้เป็นไงแข่งกันเต้นนะนี่มัน map อะไรเนี่ยเฮ้ย map แข่งกันเต้นหรือว่า map แข่งกันฆ่าเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนพอก่อนนะเพื่อนนะตอนนี้เรารู้สึกเหนื่อยแล้วเต้นจนเหนื่อยแล้วอ่าตรงนี้นะมีเวทีด้วยนะคะเวทีเดินแบบหรืออะไรก็ไม่รู้เนี่ยก็จะมีเวทีให้เราเดินแบบนี้อ่าทำไมเขาไม่ตัดหญ้าบ้างเนี่ยดูดิหญ้าขึ้นสูงมากเลยนะคะเนี่ยตัดหญ้าบ้างเพราะว่าเดี๋ยวเดินไปเดินมางูฉกทำไงล่ะเนี่ยเฮ้ยหญ้าดูรกมากเลยอ่ะคนนี้คือแบบว่าดูเซ็กซี่มากเลยนะคะเนี่ยโอ้โหทำไมเขาตัวสูงจังอ่ะดูดิคะเซ็กซี่มากๆเลยอ่ะเราดูตัวเตี้ยไปเลยเฮ้ยหรือว่าเป็นเพราะเขาใส่รองเท้าส้นสูงเหรอโอ้โหหุ่นดีมากเดี๋ยวเรานะมาซื้ออาวุธกันดีกว่าอ่ะมาซื้ออาวุธที่เรานะยังไม่เคยซื้อโอ้โหเดี๋ยวนะอันนี้ หนึ่งพัน บาทเลยเหรอทำไมแพงจังงั้นเดี๋ยวซื้อนี่เลย shotgun นะสองร้อยห้าสิบอือหือเป็นปืนที่แรงมากอ่ะเราจะได้ถือปืนได้อ่ามาดูกันเนี่ยเป็นปืนแบบว่า shotgun นะตอนนี้เราไม่สามารถเอ่อทำการยิงใครได้เลยเพราะว่าทุกคนอยู่ในสถานะสีเขียวอ้าวคนนี้เปลี่ยนเป็นสีแดงแล้วนี่ขอโทษนะเพื่อนโอ้โหทีเดียวจอด <laughs> โอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ โอ้สงสัยว่าเขาเป็นเพื่อนกันนะคะเนี่ยมายิงเราอ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วเราลองเปลี่ยนเป็นเอ่อเป็นตัวผู้ชายดูนะคะอืมโอ้โหถ้าเป็นผู้ชาย <laughs> โอ้ย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะดูบึกบึนแบบนี้เลยนะคะงั้นเดี๋ยวเรามาแต่งหล่อเป็นผู้ชายบ้างดีกว่านะอ่ะผู้ชายก็จะมีแบบว่ามีชุดของเขานะคะตอนนี้เราก็มาเลือกทรงผมกันนะก็เอาทรงผมแบบผู้ชายผู้ชายหล่อๆเลยอันนี้ทรงนี้ก็หล่อนะเรียบร้อยอ่ะตอนนี้นะพี่นิวก็แต่งเป็นผู้ชายนะโอ้โหยังหล่อเลยอ่ะโอ้โหเดี๋ยวทำไมมันหล่อขนาดนี้เนี่ยเฮ้ยโอ้โหดูหล่อไปเลยหล่อว้าว หล่อแป๊บเดียวตายเลยมีโอกาสหล่อแค่แป๊บเดียวเองสงสัยหล่อจัดคนหมั่นไส้ยิงเลยแล้วตอนนี้เราก็กลับร่างเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมแล้วกันนะอ่ะแล้วก็เป็นตัวเองแล้วกันวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคนบอกเลยนะคะว่าในแมปนี้นะคะเป็นการจำลองว่าในอนาคตเนี่ยในเกม Roblox ถ้าเกิดมีรูปร่างอวตารแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะอารมณ์เหมือนว่าเราไม่ได้เล่นเกม Roblox นะคะก็อาจจะแบบว่าไม่ค่อยจะตรงใจเท่าไหร่นะถ้าเกิดแบบว่าในอนาคตเกม Roblox รูปร่างแบบนี้นะมันไม่ใช่ไงแต่ในแบบนี้เล่นเพลินมากๆเลยนะคะเพราะว่ามีให้เราแต่งตัวสวยๆนะคะแล้วก็มีรูปร่างที่สวยอะไรแบบนี้แล้วก็มีท่าเต้นมีท่าเดินอะไรแบบนี้นะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะจ๊ะใครอยากเล่นแบบนี้เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปให้แล้วก็คลิกเข้ามาเล่นกันได้เลยไปแล้วนะจ๊ะบ๊ายบายจ้ะจุ๊บจู เดี๋ยวเราไปเคาะประตูบ้านคุณยายก่อนนะเออต้องรีบหยิบเงินนะเดี๋ยวใครมาหยิบแทนเราอ่ะเคาะแล้วนะคะคุณยายจ๋าเปิดบ้านจ้าอ่ะคุณยายเปิดบ้านแล้วนะคะ อ่ะโอ้โห คุณยายมีด่าด้วยอ่ะเก็บเลยนะคะโอ้โหเด็เก็บสิเก็บเอาเก็บดิเฮ้ยเดี๋ยวนะต้องเปลี่ยนโหมดก่อนเหรออ๋อต้องเปลี่ยนโหมดก่อนนะคะโอ้โหเปลี่ยนโหมดถึงเก็บตังค์ได้โอเคอู้ได้มาเยอะมากคุณยายให้ตังค์เราเยอะมากเลยอะ
To the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay loud, stay.